คือไปไม่ทันค่ะ
อำเภอแม่จันที่อยู่บ้านอยู่บ้านทำงานอะไรเหรอ
ค่ะ ปวดน้ำปวดข้าวโพดนะคะ
ปลูกนาปลูกข้าวโพด
ค่ะ
นะครับแล้วมีลูกกี่คนแล้วครับ
มีเราเจ็ดคนนะคะ
กี่คนนะ
เจ็ดคน
7 คนอ๋อมีลูก7
เจ้า
คน
เจ้า
นะครับแล้วก็การแสดงชุดนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วแสดงในช่วงไหนครับ
ท่าน
เวลา
นี่เป็นมาค่ะ
ช่วงปีใหม่
ค่ะ
อ๋ออันนี้เผ่า
คนที่สองค่ะ
เหล่า Lisu นะครับเอาละนะครับขอบพระคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับอ่ะสัมภาษณ์อีกสักคนหนึ่งนะอีกสักคนหนึ่งเอาใครดี อ่ะ คนนี้ดีกว่านะครับอ่ะสัมภาษณ์นิดหนึ่งนะ ครับ การแสดงชุดนี้ที่บ้านเขาแสดงกันในช่วงปีใหม่
ช่วงตรุษจีนปีใหม่ค่ะ
ช่วงตรุษจีนปีใหม่
ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็แสดงในที่ไหนครับในที่บ้านเนี่ยที่บริเวณไหนบ้าง
ถ้าเกิดเป็นวันแรกก็จะช่วงเช้าจะมีการตำข้าวปุ๊กแล้วก็กลางคืนก็จะเต้นทุกบ้าน
เต้นทุกบ้าน
แล้วก็อีกวันหนึ่งก็จะเต้นบ้านผู้นำอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เป็นบ้านผู้นำด้วยนะครับแล้วก็
ค่ะแล้วก็ผู้ใหญ่บ้าน
ซ้อมกันนานไหมครับกว่าจะรำเป็นอย่างนี้ซ้อมกันนานไหมครับ
ไม่ได้ซ้อมค่ะเพราะว่า
ไม่ได้ซ้อมเลย
ค่ะ
แสดงว่าเป็นประเพณีของเขา
ก็เป็นประเพณีเป็นตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
เป็นตั้งแต่เด็กเหรอครับปัจจุบันพี่โทษนะครับทำงาน
ค่ะ ทำไร่ค่ะ
ทำไร่ทำนาเนี่ยเหรอครับอ๋อนะครับอยู่ที่บ้าน
ค่ะ ปังสาค่ะ
ปางสานะครับในบ้านปางสามีพี่น้องชนเผ่าทั้งหมดกี่ชนเผ่านะครับ
ค่ะ มี ประมาณ3-4ชนเผ่าค่ะ
3-4 ชนเผ่า
ค่ะ
มี
เผ่ามูเซอร์ลีซอ
มูเซอร์ ลีซอ
อาคาจินฮ่อ
จีนฮ่อก็มีด้วย
ค่ะ
อ๋อนะครับนี่คือการแต่งกายให้การแต่งกายแต่ละชุดนี้ทำเองเหรอครับ
บางคนเขาทำเป็นเขาก็ทำเองค่ะแต่
อ๋อเหรอครับต้องปักเองใช่ไหมครับปักเองใช่ไหมครับเนี่ยสวยๆอย่างนี้ปักเองใช่ไหมครับปักเองเป็นเงินไหมฮะ เป็นเงินหนักไหมครับที่ใส่หัวหนักไหมครับ หัวไม่หนักนะครับอ๋อชุดหนึ่งกี่บาทเอาถามราคาชุดหนึ่งกี่บาทสมมติว่าผมจะซื้อใส่เนี่ยผู้ชายจะซื้อใส่ชุดหนึ่งกี่บาท ประมาณกี่บาทแล้วผู้หญิงกี่บาทชุดหนึ่งประมาณ ฮะ5 บาท
ต้องถามทางโน้นนะคะ
อ๋อ ถ้าเต็มตัวนี่ประมาณสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นเงินหมดเนี่ยนะเขาบอกว่าถ้าเป็นเงินหมดทั้งตัวเนี่ยเป็นแสนแสนแต่ว่าชุดที่คุณพี่ใส่ที่ประมาณสักเท่าไหร่ ประมาณ 10,000 กว่าบาท ประมาณ10,000 กว่าบาทเห็นไหมครับแล้วชุดผู้ชายนะครับชุดผู้ชายแพงไหมชุดผู้ชายแพงไหมครับ เมื่อกี้เครื่องดนตรีอาถามเครื่องดนตรีนิดนึงเมื่อกี้เครื่องดนตรีเป็นเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องเป่าอะไรเหรอ
ฟุหลูครับผม
ฮะ
ฟุหลู
เป่าแคน
เครื่องเป่าแคนเอาถ้าเป็นภาษาไทยเรียกว่าแคนแต่ว่าถ้าเป็นภาษา
แคก็ ครับผม Lisu ก็ฟลูครับ
Lisu ว่า ซูหลู
ฟลู
ฟูหลูอ๋อมันออกฟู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 เลยเหรออ๋ออันนี้พี่น้องชนเผ่า Lisu แล้วก็การแต่งกายชุดนี้เขาใส่ทั้งวันทั้งคืนเลยเหรอครับ ใส่กลางคืนแล้วนอนใส่ยังไง ก็ยังมีชุดนอนปกติหนาวไหมครับอยู่บนดอยหนาวไหมครับที่บ้านหนาวไหมครับ
หนาวหนาวครับผม
หนาวนะครับ เอาแล้วนะครับอันนี้คือพี่น้องชนเผ่าชนหนึ่งนะครับเชียงรายเรามี30ชาติพันธุ์ชนเผ่านะครับในเทศกาลอาหารของเทศบาลนครเชียงรายแล้วก็ในส่วนหนึ่งก็คือมหกรรมอาหารชนเผ่า15ชนเผ่านั่นเองนะครับที่เราได้มีโอกาสนำมาให้ท่านชิมอาหารมาชมการแสดงท่านไม่ต้องขึ้นบนเขาบนดอยเลยนะครับท่านสามารถที่จะมาชมการแสดงที่นี่ในทุกๆสิ้นปีนะครับปีนี้เป็นปีแรกเราร่วมมือกันกับมูลนิธินะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งก็ตามเนี่ยพี่น้องชนเผ่าที่อยู่ที่นี่เขาจะมาสลับสับเปลี่ยนการแสดงทุกค่ำคืนตั้งแต่เมื่อวานนี้วันนี้